เป็นพ่อคนได้ปีเดียวครับล่าสุดคุณฮุยธีระธัญไพบูลย์นะครับผู้ประกาศคู่ขวัญสาวกระเตนวราพรแห่งเรื่องเด่นเย็นนี้ก็ได้รับของรางวัลล้ำค่าที่สุดในชีวิตนะครับในฐานะลูกนั่นก็คือการได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงนะครับประจำปีนี้ในงานวันแม่แห่งชาติที่สวนอัมพรร่วมกับสองหนุ่มวายร้ายนั่นก็คือ คุณ Tui เกียรติกมลนะครับแล้วก็คุณบอยพิษณุจากเรื่องถึงร้ายก็รักแล้วก็แกะรอยรักนะครับยังมีนัทมีเรียคุณโตศักดิ์สิทธิ์โฟสกลรัตน์นะครับคุณพุดเดิ้ลปาจรีนอกจากนี้นะครับก็ทำให้บรรยากาศอบอุ่นแล้วก็เต็มไปด้วยความรักกับคุณแม่กันมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาชมสัมภาษณ์กันครับ
เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติกับวงตระกูลครับแล้วก็ตัวเองแล้วก็มามาด้วยครับ
ดีมาตลอดจ้ะแม่ภูมิใจลูกคนนี้มากที่สุดในโลกเลยค่ะ
บอยนี่ปกติทุกวันอยู่บ้านนี่ก็จะหอมแม่บ้างกอดแม่บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็มีประจำอยู่แล้วไม่ใช่แต่จะวันแม่ค่ะ
หน้าที่ของลูกทุกคนก็คือการกตัญญูการตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วรางวัลนี้ผมรู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นของคุณแม่มากกว่าไม่ใช่ของผม
พอบอกว่าแม่หนูได้ลูกกตัญญูนะปีนี้แม่ก็ยิ้มนะคะดีใจค่ะเพราะว่าคุณแม่คุยไม่ได้แต่ว่าเขาจะรู้เรื่องทุกอย่างแล้วเขาก็จะแสดงออกโดยการยิ้มหรือว่ากระพริบตาว่าเออเขาดีใจเขา happy นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้ที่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 โรงพยาบาลให้คุณแม่ดูค่ะ
รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่เขา ลำบากยังไงกว่าที่จะเลี้ยงลูกสามคนโตขึ้นมาได้ผมเป็นคนโตเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมขอแม่ทุกวันนี้ก็คือว่าให้เขาหยุดทุกอย่าง ไม่อยากให้เขาทำงานแล้วอยากจะให้เขามีชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่ไหนไป อยากจะรับประทานอะไร ก็ ก็ทานได้อย่างเต็มที่อยากให้เขามีความสุขมากที่สุดนะครับผมก็รักแม่ตลอด